หญิงที่บ่อน้ำ วันหนึ่งอากาศร้อนอบอ้าว พระเยซูและพวกศิษย์เดินทางผ่านแคว้นสะมาเรีย พวกศิษย์ทูลพระเยซูว่า ขอทรงพักที่ข้างบ่อน้ำนี้ก่อน พวกเราจะหาอาหารมาให้ ขณะที่พระเยซูนั่งอยู่ที่นั่น หญิงชาวบ้านคนหนึ่งเดินถือเหยือกน้ำมาที่บ่อ พระเยซูจึงขอน้ำดื่มจากนาง หญิงนั้นก็ตอบว่า ดิฉันแปลกใจที่ท่านขอน้ำจากดิฉัน ท่านเป็นคนยิว ปกติคนยิวจะไม่พูดคุยกับชาวสมาเรียไม่ใช่หรือ พระเยซูตรัสว่า ถ้าเจ้ารู้ว่าเราเป็นใคร เจ้าจะขอน้ำแห่งชีวิตจากเรา น้ำแห่งชีวิตหรือ นางย้อนถาม ท่านไม่มีถังสักใบ ท่านจะตักน้ำได้ยังไง พระเยซูตรัสตอบว่า เมื่อเจ้าดื่มน้ำจากบ่อนี้ เจ้าจะกระหายอีก แต่น้ำแห่งชีวิตที่เราจะให้นี้ จะทำให้เจ้าไม่กระหายอีกเลย โอ้ ฉันอยากจะได้น้ำแบบนั้นบ้าง นางกล่าว เอาละ จงไปพาสามีของเจ้ามา พระเยซูตรัส นางลังเลใจ อ้อ ดิฉันไม่มีสามีค่ะ พระเยซูตรัสว่า เจ้าน่ะมีสามีหลายคน ชายที่เจ้าอยู่ด้วยก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน หญิงนั้นละอายใจจึงรีบเปลี่ยนเรื่องพูด และก็แล้วทำไมพวกยิวอย่างท่านจึงต้องนมัสการในที่แห่งหนึ่ง ส่วนสมาเรียอย่างเราก็นมัสการพระเจ้าในที่อีกแห่งหนึ่ง พระเยซูทรงตอบ นมัสการที่ไหนไม่สำคัญหรอก แต่การนมัสการด้วยความจริงใจต่างหากที่สำคัญ จำไว้นะ ความรอดจะมาจากชาวยิว ใช่ค่ะ นางตอบ เมื่อพระเมสสิยาเสด็จมา พระองค์จะทรงบอกเราทุกสิ่ง เรานี่แหละคือพระเมสสิยา พระองค์ตรัส หญิงคนนั้นจึงรีบเข้าไปในเมือง เรียกทุกคนให้มาพบพระเยซู